ปัจจุบันเนี่ยกทมเรามีพื้นที่ที่เป็น Public Space อยู่ประมาณร้อยกว่าที่ สี่ร้อย กว่าโรงเรียน รวมกันเป็น ห้าร้อย กว่าที่ที่เราสามารถเปิดให้ประชาชนเนี่ยที่ต้องการจะจัดงานเข้าไปจองได้ แต่ว่าในปีที่ผ่านมานะครับอาจจะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด เรามีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ถึงพันอีเวนต์ซึ่งมันเป็นโอกาสที่เราน่าจะสามารถเพิ่มตรงนั้นได้
ตอนนี้ผลงานเราคือ Public นะครับ Space Booking Platform ก็คือเป็นแพลตฟอร์มในการแบบจองพื้นที่สร้างสรรค์ของกทมทั้งหมดนะครับ โดยที่กระบวนการทำงานเนี่ยก็คือว่าเราจะเหมือนเวลาแบบประชาชนที่สนใจจะมาจัดงานในพื้นที่ของกทมเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ประมาณร้อยกว่าแห่งนะครับ ก็คือสามารถเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ แล้วก็ดูว่ามันว่างหรือเปล่ารวมถึงสามารถ Booking ผ่านตัวระบบได้เลยนะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ทางประชาชนเนี่ยสามารถดูได้ว่าเฮ้ยตอนนี้พื้นที่ของกทมที่เปิดให้ร่วมจัดงานหรือว่ามาแบบจัดอีเวนต์เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็detail เป็นยังไง เราจะมีระบบที่ช่วยทางเจ้าหน้าที่นะครับในการอำนวยความสะดวกให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เข้ามาดูได้เลยว่าตอนนี้มี request เข้ามาจากประชาชนเข้ามากี่คนเข้ามาในวันไหนบ้าง แล้วก็มาทำการ process ในระบบได้เลยครับตรงนี้มันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ request ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเร็วขึ้น ประชาชนก็จากเดิมอาจจะใช้เวลาจอง เจ็ด วัน ก็จะเหลือแค่ หนึ่งถึงสาม วัน ราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยก็ทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีข้อมูลที่จะไปใช้ประมวลผลต่อว่าในการวิเคราะห์ว่าในแต่ละ space เนี่ยมีคนจองเป็นยังไงบ้าง เขาควรจะปรับปรุงยังไงบ้าง เป้าหมายของเราเนี่ยคือทำให้กทมเนี่ยเป็นเมืองสร้างสรรค์เป็นเมืองของเทศกาลสร้างสรรค์โดยที่ อีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็คือจะเกิดจากประชาชนเองจริงๆ แล้วก็มีประชาชนมาเข้าร่วมนะครับเราพยายามจะสร้างตรงนี้ให้ให้เกิดเป็นภาพใหญ่ขึ้น ตรงนี้ครับเราต้องไป work ต่อกับในเชิงการใช้งานจริงแล้วว่าเวลาที่จองเข้ามาเนี่ยมีกฎระเบียบอะไรบ้างที่เราต้องต้องระวังนะครับหรือว่าในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา implement ไปได้เพิ่มมันสามารถทำได้ไหมเช่น ปกติแล้วตอนนี้ระบบการจองคือต้องเป็นจ่ายเงินสดที่สถานที่ ซึ่งอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเราจะมีการ implement เช่นระบบการ คิว อาร์ code ประเภทต่างๆอำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถลัดขั้นตอนตรงนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นเฟสที่เราจะ implement ในอนาคตต่อครับ